อุ๊ย จำภาพไม่ได้ มันเล่นตลกหรือมันอะไรเนี่ยฮะ
ตลกธรรมชาติ
แม่กลัวกลัวหนูดีไหมแต่ทำไมมันตลก
มันคือเมนู
โอ้ยนะ เดี๋ยววันนี้มาต่อกันยังไม่จบแค่นี้นะคลิปเก็บเห็ดตอนนี้เราทำแกงเห็ดกันเหรอพี่เจี๊ยบ
เออยังค่ะวันนี้ทำแกงยำทำยำ
วันนี้ทำยำแล้วก็ทำส้มตำ
ทำยำวุ้นเส้น
แม่ครัวพิมพ์
เนี่ย
นี่ไงเตรียมมา
และเนี่ยกำลัง
โอ
เรียบร้อยแล้ว
จัดเลยนะคะ
้ อันนี้น้ำยำทำต่างหากเหรอ มันก็นึกว่าน้ำอะไรเขาที่ใดได้น้ำยำมันเถอะ
มน ไปไปเก็บถั่วพี่มาใส่ส้มตำสิ มีอยู่สองลูกแก่แล้วนะไปดูปะ
เหรอ เหรอโอเคไปเก็บถั่ว
พี่จะ
ไหนพี่เจี๊ยบ ว้ายอันนี้ถั่วฝักยาวเหรอเนี่ย
สามลูกมัน มันไม่เหลือแล้วล่ะมันไม่รอดแล้วล่ะ
มนก็ พี่เจี๊ยบ
เก็บเลย
ถั่วฝักยาว
ใช่
ปะปะปะ
อ่ะเก็บ เรามีบุญแล้วนะเนี่ยได้มากิน
อุ้ยวันนี้เราไปใส่ส้มตำมนปลูกไม่ได้ขึ้นนะพวกเราเคยปลูกนะแต่มันไม่ขึ้นนะ
อื มพี่ไม่ได้รดน้ำมันเลยอ่ะ
โอเค
มีผักบุ้งด้วยเห็นไหมแต่ว่าไม่ได้เก็บไม่ได้อะไรเลย
นี่ โอเค
เก็บแจก
แล้วก็มีผักบุ้งด้วย เฮ้ยพี่เจี๊ยบสวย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  เดี๋ยวไปดูผักหน้าบ้านด้วยวันนี้ เดี๋ยวขอสู่ขอถ่ายคลิปสวนผักพี่เจี๊ยบด้วยนะ <laughs> ขอถ่ายพี่คลิปสวนผักพี่เจี๊ยบด้วยแล้วหลายปีแล้วปีที่แล้วไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดูปีนี้เดี๋ยวนำเสนอว่าดูซิว่าพี่เจี๊ยบปลูกอะไรบ้าง
พอเป็นหน้าเป็นตาได้ กว่าจะ
เดี๋ยวเรามาทำส้มตำกันก่อนแล้วค่อยไปดู
ผัก
สุดท้ายเนาะโอเคโอเค
เรากินแล้วมีโชคมีลาภ
เนี่ยถั่วฝักยาวมันไม่ได้ปลูกง่ายๆนะที่เดนมาร์กเนี่ย
พี่ได้กินแล้วนะลูกนึงหวานหวานขออนุญาตใช้มือ
เนี่ย มันหวานเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่น่าถั่วฝักยาวมันบ้านเรามันตำถั่วอร่อยเพราะว่ามันหวานถั่วที่นี่มันไม่ค่อยหวานเนาะ
อันนี้มาได้มาจากร้านร้านฝรั่งนะ
อันนี้พอไหมลูก
เนี่ย
ฮานี้บอก
อันนี้เนาะ
เนี่ย
ซาแดนโอ้เป็นปะ
พอแล้วเนี่ย
เราจะเอามะเขือใส่ส้มตำไหม
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราไปเก็บมะเขือมาใส่ส้มตำด้วยนะ
พี่สาวพี่ได้ทำไปเก็บไป
ได้แล้วก็ไปเก็บมะเขือ
เดินผ่านเข้าห้อง
บ้านมนปลูกมะเขือไม่ได้นะ มันไม่ขึ้นนะพี่เจี๊ยบ
ครั้งแรกสิบแปดปีอยู่เดนมาร์กมาสิบแปดปีเพิ่งจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากรรไกรต่อ
ไป
โอ้เห็ดเรา
นี่ไง อันนี้ผักไทยหลากชนิดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวขออนุญาตเอาเห็ดออก
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนำเสนอ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้เป็นต้นพริกเนาะ
ใช่แล้ว
พริกมีหลายต้นมากเลยเห็นไหมหนึ่ง
ต้นอะโวคาโด
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบป้าดพี่เจี๊ยบปลูกพริกเยอะมาก
ใช่ ที่เหลือพี่ก็ทิ้งไว้ตรงเนี้ย
แล้วก็ อือฮึ แล้วก็ แล้วก็นี่ก็ผักนางใบนางรักผักอีตู้พี่น้องผักอีตู้
มีอีกนะ
พอดีเลยผักอันนี้แหละเรามีเป็นสาเหตุที่ทำให้เราไปเก็บเห็ดวันนี้นะคะ เพราะว่าเราอยากจะเอามาใส่นี่แหละไผ่ใบนางรัก
เป็นปีแรกเนาะที่เรา
ใส่ แกงเห็ดเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูต้นพริก
อันนี้ที่ที่มอนให้มา
เนี่ยนี่ไงพริก
นี่
พริก นี่มันเป็น
นะ
อู้อู้อู้มันสีล่ม
<laughs>
<laughs> เห็นไหมเขียวแล้ว
แล้วก็กะเพรา แต่ว่าอันนี้
อันนี้ก็เป็นกะเพรานะ
มีคนเขาให้มา มันก็เลยเลี้ยง ก็ค่อยเลี้ยง
เนี่ย กะเพรากะเพราหอมมาก
เนี่ย มนดูข้างล่าง
ป๊าดพี่เจี๊ยบ
ยาพี่เลยภูมิใจไง
มันบ่แมน บ่แมนธรรมดาตัวเนี้ย
เกิดมาพี่ก็ไม่เคย
พี่เจี๊ยบทำไมเก่งอย่างนี้
โอ้ย
อุ้ยพี่เจี๊ยบ
ขอบคุณค่ะ มัน
สวยนะเนี่ยสวยสวยสวย
ฟลุกมั้งปีเนี้ย
ต้นนี้ก็ดก
ดกมาก
เลยไปดูต้นนี้ก็ดกนะ เห็นไหมนี่นี่
ใช่แล้ว
ต้นนี้ก็ดกจ้า
พี่ละภูมิใจ
ไม่ว่าแต่ต้นนี้ต้นนี้ก็ดก ถ้าได้อากาศแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเฮ้อพริกจะต้องแดงทันแน่ๆเลยจ้า
ต้องแดงแน่ๆ อันนี้พี่
แต่เดี๋ยว
พี่พิมพ์เอาเอาพริกเขือมาจาก
อืม แล้วก็นี่นะคะโอ้ยพี่เจี๊ยบ
อันนี้แบบ เขือบ้านเขือบ้านๆจริงๆนะ
อันนี้มะเขือเปราะบ้านเราจริงนะเนี่ย
พันมาจาก ไม่รู้มันจะเป็นมะเขือมะเขือคืนเปล่า
ไม่ไม่ไม่ขืนพี่เจี๊ยบแบบนี้แหละมะเขือเปราะ
แต่มันมีหนามนะ
มะเขือเปราะ ไม่คืนไม่คืน อันที่แสดงว่าเขาจะลูกใหญ่อยู่เนี่ยขนาด
เป็นลูกเดียวลูกแรก
อันนี้มันยาวเอ่อควันมันยาวลงขนาดนี้
ใช่ไหม
ถ้าควันยาวนี่คือแก่คืออ่อนใช่ไหม
เราตัดไหมอ่ะ ใช่
เราถ้าพี่เจี๊ยบให้ตัดก็ตัดเลย จะไปกินกับส้มตำ
กินหรือว่าจะตำใส่
ตำใส่นั่นแหละ ไปชมดูแต่มันไม่ใช่มะเขือขืนนะ
อ่ะ ใช่ไหมอ่ะ
อ่า
ลอง
มะเขือเปราะนี่แหละจ้า
พี่ตัดแล้วนะ
ว้าวลูกใหญ่มาก
โอ้ยปวดใจมีอีกลูกหนึ่ง
อุ๊
อุ้ย ระวังหนาม
ว่าเป็นยังไง
ระวังหนามที่รัก
เอาลูกเดียวก็พอเนาะเก็บเอาเอาลูกนั้นเก็บไว้เชยชมก่อน
โอเค
เพราะว่ามันยังไม่ไม่โตเท่าไหร่ลูกนั้น
ไม่โอเค มันมีอยู่หลายลูกอยู่นะ มันกำลังแตก
แย่ๆ
นู่น มีใบ มีดอก โอ้ย พี่ละภูมิใจ
พวกเราดีใจเนี่ยปลูกมะเขือได้กินพี่น้อง มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะพี่เจฟเนาะมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า
ใช่ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วพี่ไม่มี
มันเป็นอะไรที่ยากมากนะ
ไม่มี ที่พี่ภูมิใจ เพราะว่ามันไม่ได้มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
เนี่ย เนี่ย
เออบ้านกระจกอ่ะ
มันไม่ได้
บ้านเรือนกระจกอ่ะ
ใช่ ปกติต้องปลูกในบ้านกระจก ขนาดมันมีบ้านกระจก
ปกติมันก็ต้อง
มันยังปลูกไม่ได้เลย
นอไป
มันยังไม่ขึ้นเลยปะ
ความภาคภูมิใจเล็กๆน้อยๆ
เนี่ย <laughs> พี่พิมพ์มาดูนี่
Lave pizza, skat. Der kommer pizza lige om lidt.
พี่พิมพ์
Ja.
สวยไหม
อู้
โอ้
มันต้องหวานแน่เลย
มะเขือ
มันต้องอร่อยแน่เลย
เนี่ย
Hvad er det?
มะเขือ หน่วย เดียว
Må jeg se? Må jeg se?
มีอยู่หน่วยเดียวเขากินกันแบ่งกัน ขาดเปรี้ยวนิดนึงมันว่า
ขาดเปรี้ยวเหรอ
อืม อย่างนี้ปะ
เผ็ดพอไหมอ่ะ
ระวังมือนะเย้ อ่อนมากเลยเนี่ยใช่ไหม
อืม ใช่
อ่อนมากเลย
ทำยังไงเราถึงจะรู้ว่าเป็นมะเขือ
อุ้ยหลงหู
อือฮึ
มันหืนป่ะ
ไม่รู้
ขออนุญาตชิม
ทำไมไม่ชิมอ่ะ
อือฮึ
โอ้
จะได้รู้ว่ามันเหินไม่เหิน
อืม
อร่อย
อืม
อืมอืมโอเคโอเค เก่งแท้
หืนนิดๆอืมแซ่บแซ่บแซ่บ
มะเขือ
ที่บ้านพี่อ่ะ
อื
อันนี้เป็นส้มตำหัวโคราบี้นะคะเอามาจากสวน
ม
หัวใหญ่มาก พร้อมถั่วพร้อมมะเขือ
อืม หอมมาน่ากิน
หอมเนาะ
ผลิตภัณฑ์ปลูกเองทั้งนั้นเนาะ
อือฮึ เยี่ยมมะเร็ว
เลี้ยงมาเลย
มะเขือเทศก็เยี่ยมมะเร็วนะพี่เจี๊ยบ
ใช่
มาชิมทีนี้ชิมชิม ชิม
มนชิมเลย
โอเคค่ะชิม
แซ่บบ่
ช่างดู
ไหนพี่ชิมมั่ง
แต่เหมือนขาดนัวพี่ว่า
ขออนุญาตนะคะ
ต้องเปรี้ยวอีกนิดนึงว่ะ
อืม อีนี่ อืม อืม อือหือ ช็อตเด็ด
Sådan.
อืมน่ากินมากอุ้ยแม่มน ลาบปากมากเลยวันนี้ ของแซ่บ
เอายกออกไป
แซ่บๆวันนี้มีทั้งยำ
ๆมาเด้อค่ะแซ่บๆอื
มีทั้งยำแล้วก็ส้มตำน้ำลายแตกเลย
ม คนไทยเจอกันนะมีแต่หาเรื่องกินเนาะ
ใช่ เราก็ไปเดินไกลอยู่นะวันนี้
เดินใจ
เราหิว
เราหมานอยู่นะ
อืม พรุ่งนี้จัด
หมาน พี่เนี่ยแหละตัวหมานได้หมานของกินแล้วก็ได้หมานเห็ด
มาเด้อจ้า แซ่บแซ่บ
แซ่บๆนาทาชากินอะไร
ไม่เอาอะค่ะลูก
อืม
เด็กๆกินพิซซ่านะคะ ผู้ใหญ่กินของ ส้มตำ
ยำส้มตำยำอืม
อืมอืมแบบ อืม แบบนี้เนาะ อร่อย โอเคเดี๋ยวปิ้นเนาะ คารุเจสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เช้าวันนี้เป็นเช้าวันศุกร์นะคะ วันนี้น้องแฟร์ขอตัวไปโรงเรียนก่อนนะคะ อันนี้ขอบคุณชุดสวยๆจากน้ามูนะ กระโปรงไม่ใช่แต่เสื้อใช่ มาดูที่มาดูเสื้อที่คะ หมุนหมุนคารุตายอน ว้าว เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม ว้าว ที่แต่งตัวสวยวันนี้เพราะอะไรที่โรงเรียนมีอะไรลูก พายาแวะอะไรสเกียเดปันเฮลลูกที่โรงเรียนมีอะไรคะ
Sommerfest.
ที่โรงเรียนมี Summer Fest ก็คือเป็นงานเอ่อปาร์ตี้เล็กๆนะคะ ก่อนที่จะจบ summer โอเค วันนี้ก็เลยสวยเป็นพิเศษ โอ้ยอยู่ดีๆ ไปขึ้นรถไปขึ้นรถไป โอเค ขึ้นรถไปค่ะ อันนี้ก็เลย แต่งตัวไปงาน fest party มัน อุ๊ย ทำไมอ่ะ โอเค เป็นไป
Tak så længe.
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้พี่อัญญาก็วันนี้อากาศร้อน วันนี้อากาศจะไปถึง ยี่สิบหก องศากันเลยทีเดียวนะ แม่ก็เลยหาชุด summer ให้ใส่นะคะ แล้วก็ขอบคุณเสื้อถักสวยๆจากน้ำมูอันเนี้ย อันนี้มันแผลสมัยก่อนนะลุงเนาะ
อืม
เนี่ยลองหมุนดูสิคะ หมุนดูสิคะ อ๋อ ชอบมากเสื้อถักตัวนี้ ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ไปโรงเรียนก่อนนะคะ
ค่ะ ไปโรงเรียนค่ะ ไปลูกปะร้อนมากเลย เลิกเรียนมา ตอนนี้เรารอเวลาที่งานปาร์ตี้จะเริ่มนะคะ เขาให้มารับลูกไปก่อน เราจะไปไหนกันเนี่ย อย่า sommerferie ฟายารอทั้งวันแล้ววันนี้
ตาต้องเยี่ยมเด็ด
อย่าตีสาเรียวนิด เดี๋ยวเริ่มแล้ว แต่เราจะไปไปซื้อไอติมกันก่อนค่ะ นี่นะโรงเรียนพายาเดินข้างถนน เอยาเข้าถนนหลายมา แม่จะพาไปซื้อไอติมก่อนนะ เดินไปไม่ไกลร้านค้าอยู่แค่นิดเดียวเอง พาไปซื้อไอติมแล้วก็จะไป ปาร์ตี้ที่โรงเรียนกันใช่ไหมคะ <laughs> ที่โรงเรียนอนุบาลน้องฟายานะ แต่ให้พ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็พี่สาวไปได้ ร้อนมากเลยพี่น้องจ๋าวันนี้ร้อนอีหลียี่สิบหกองศาพนนะเพิ่นว่า ยี่สิบหกองศานี่ร้อนเหมือนสามสิบ องศาบ้านเราเลย <laughs> แต่ทำอย่างนั้น นี่ร้านค้าอยู่ไม่ไกลนะเดินแค่นี้ แต่เราต้องรีบเดินเรามีเวลา
Far, det var tæt på os, mor.
ประมาณ ยี่สิบ นาที
Så kan vi bare gå, ikke?
เนี่ย ดีไหม เราไม่เคยมาแบบนี้เลยเนาะ กลับบ้านแล้วก็ขับรถกลับบ้าน รับลูกแล้วก็ขับ
Er det allerede hårdt for dig, mor?
รถกลับบ้าน ไม่เคยมาแบบนี้เลยจ้า
Er det allerede hårdt?
เป็นสาวแล้วน้องไฟยาโตเป็นสาวแล้วจ้า ใส่ชุดวันนี้ที่น้าหมูซื้อให้นี่เป็นสาวมากเลยพี่น้อง รวบผม <laughs> นี่ถึงแล้วร้านค้า นี่แหละไปซื้อไอติมกินก่อนค่าเวลา
halvtreds.
อู้ god pris halvtreds procent rabat. เฮ้ย
Så koster det? Er det billigt?
Ja, ja. Ja, det er billigt i dag. Så det koster.
Så kan jeg lige så godt købe den der med fars yndlingsis.
อันไหน Ja, ja. นี่ไง อันนั้นใช่ไหม ปกติแล้ว
Det
ปกติแล้วราคา ยี่สิบสองโคน
Nej.
แต่วันนี้เหลือ สิบเอ็ดโคนโอเคโอเค
Kan vi så ikke have to is? Ej, okay.
อยู่ใส่แล้วนี่ไงแหละ เนี่ย นี่ไง เอาเลย เดี๋ยวแม่เอาให้ อืม อืม แม่จะเอาอะไรบ้าง อันนี้ก็ อันนี้ก็ขึ้ ราคา ครึ่งราคา ครึ่งราคา โอเค ถ้างั้นไม่เอานี้นะ เอานี้แหละ อ่ะ
Spis
เยอะ เอานั่งแป๊บหนึ่ง อืม ที่นั่ง
Champi
อืม
ไอติมอร่อยมากค่ะ
ค่ะ
ไอติมไหนล่ะค่ะ
ไอไอติมอร่อยมากค่ะ พูดใหม่ดิ เยี่ยม ช่วยแม่กินหน่อย
อร่อยมากค่ะ
อะไรนะลูก
อร่อยมากค่ะ
ค่ะ
Mor, det var ikke Han der var der, mor.
ตอนนี้เราก็อยู่ในงานปาร์ตี้นะคะ เขาไม่ให้ถ่าย เราถ่ายกันแค่แม่ลูกกันพอ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ